มีแต่พากันกินซื่อๆอันนี้กินกับข้าวสวย
มันบ่ได้ประหยัดดอกมันบ่มีเงินซื้อพี่น้อง
ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มี
รับ ข้าว บ่มีแนวกลับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็กินนำกัน แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บ ทุกคนเนาะ เด้อกินข้าวก๋วยเตี๋ยวนำข่อยเด้อข่อยก็สิกินข้าว เอาตอนเอาผักเอาตอน
ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาผักเอาตอน
เออ
มากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ตะกี้พ่อแม่เฮาเพิ่นพากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เนาะ แล้วจับไปเคลียร์อยู่หั่นแล้วยามใดสิได้กิน พุ่นน่ะ ว้าว
อืม
มีแต่พากันกินซื่อๆอันนี้กินกับข้าวสวย
อืม มันบ่ได้ประหยัดดอกมันบ่มีเงินซื้อพี่น้อง
ข้าวก็ มากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ตะกี้พ่อแม่เฮาเพิ่นพากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เนาะ ก็อร่อย <laughs> เราห่มเราหนาวเราใส่ผ้าขนหนูเราหนาวเด้ออันเบิ่งเราสิสดคำใหญ่ๆเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเราแซ่บหลายโอ้ย ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่นี่ก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่เรากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เราพาห่มก๋วยเตี๋ยวใครก็กินกับมาม่าอยู่เลยเนาะ
เออ เงินไว้ถ้าเติมแต่โทรศัพท์
เขาก็ก๋วยเตี๋ยวคือกัน จากพ่อใหญ่แล้วข้อยก็สิกินบัดนี้ พ่อใหญ่บ่กินลูกชิ้นก็สิกินลูกชิ้นได้บัดนี้นี่เห็นบ่ข้อยก็กินกับอร่อย <laughs> เราห่มเราหนาวเราใส่ผ้าขนหนูเราหนาวเด้ออันเบิ่งเราสิสดคำใหญ่ๆเด้อเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อเราแซ่บหลายโอ้ยจับไปเคลียร์อยู่หั่นแล้วยามใดสิได้กิน พุ่นน่ะ ว้าว เอาตอนเอาผักเอาตอน
ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาผักเอาตอน
เออ
ก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มี เอาตอนเอาผักเอาตอน
ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาผักเอาตอน
เออ
เอาตอนไหนเนาะ ต้องไปกินผัก ตอนไหนเท่านั้น ต้องไปกินผัก ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่นี่ก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่เรากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เราพาห่ม เอาตอนไหนเนาะ ต้องไปกินผัก ตอนไหนเท่า จะตัก ยามไม่มีตังค์เราก็กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ยามเรามีตังค์เราก็กินข้าวกับแกงปลา
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บ ทุกคนเนาะเด้อกินข้าวก๋วยเตี๋ยวนำข่อยเด้อข่อยก็สิกินข้าว
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บ ทุกคนเนาะเด้อกินข้าวก๋วยเตี๋ยวนำข่อยเด้อข่อยก็สิกินข้าว ก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มี ก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มีก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มีก๋วยเตี๋ยวใครก็กินกับมาม่าอยู่เลยเนาะ
เออ เงินไว้ถ้าเติมแต่โทรศัพท์
อร่อย เราห่มเราหนาวเราใส่ผ้าขนหนูเราหนาวเด้ออันเบิ่งเราสิสดคำใหญ่ๆเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเราแซ่บหลายโอ้ยก๋วยเตี๋ยวใครก็กินกับมาม่าอยู่เลยเนาะ
เออ เงินไว้ถ้าเติมแต่โทรศัพท์
เรากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ตะกี้พ่อแม่เฮาเพิ่นพากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เนาะ อร่อย เราห่มเราหนาวเราใส่ผ้าขนหนูเราหนาวเด้ออันเบิ่งเราสิสดคำใหญ่ๆเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเราแซ่บหลายโอ้ยเขาก็ก๋วยเตี๋ยวคือกัน จากพ่อใหญ่แล้วข้อยก็สิกินบัดเทื่อนี้ พ่อใหญ่บ่กินลูกชิ้นก็สิกินลูกชิ้นได้บัดเทื่อนี้นี่เห็นบ่เขาก็กินกับข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่นี่ก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่แล้วกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เอาผ้าห่มก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มีก๋วยเตี๋ยวใครก็กินกับมาม่าอยู่เลยเนาะ
เออ เงินไว้ถ้าเติมแต่โทรศัพท์
เอาตอนไหนเนาะ ต้องไปกินผัก ตอนไหนเท่านั้น ต้องไปกินผัก เขาก็ก๋วยเตี๋ยวคือกัน จากพ่อใหญ่แล้วข้อยก็สิกินบัดเทื่อนี้ พ่อใหญ่บ่กินลูกชิ้น ข้อยสิกินลูกชิ้นได้บัดเทื่อนี้ นี่เห็นบ่ ข้อยก็กินกับข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่นี่ก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่ลาวกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เอาผ้าห่มก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง กินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มี เรากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ ตะกี้พ่อแม่เฮาเพิ่นพากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง เนาะ แล้วสับได้เคลียร์อยู่หั่นแหละ ยามใดสิได้กิน พุ้นน่ะ ว้าว
แซ่บพี่น้อง แซ่บ
แซ่บ ทุกคนเนาะ เด้อ กินข้าวก๋วยเตี๋ยวนำข่อยเด้อ ข่อยก็สิกินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวคือกัน จากพ่อใหญ่แล้วข่อยก็สิกินบัดเทื่อนี้ พ่อใหญ่บ่กินลูกชิ้น ข้อยสิกินลูกชิ้นได้บัดเทื่อนี้ นี่เห็นบ่ ข้อยก็กินกับก๋วยเตี๋ยว
ใครก็กินกับมาม่าอยู่เลยเนาะ
เงินไว้ถ้าเติมแต่โทรศัพท์
เอาตอน เอาผัก เอาตอน
ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาผัก เอาตอน
เออ
อร่อย <laughs> เราห่ม เราหนาว เราใส่ผ้าขนหนู เราหนาวเด้อ อันเบิ่งเราสิซดคำใหญ่ๆ เด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เราแซ่บหลาย โอ้ย เอาตอน เอาผัก เอาตอน
ลองกินเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย ฮะ
เอาผัก เอาตอน
เออ
อร่อย <laughs> เราห่ม เราหนาว เราใส่ผ้าขนหนู เราหนาวเด้อ อันเบิ่งเราสิซดคำใหญ่ๆ เด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เราแซ่บหลาย โอ้ย สับได้เคลียร์อยู่หั่นแหละ ยามใดสิได้กิน พุ้นน่ะ ว้าว
มีแต่พากันกินซื่อ
ๆ
อันนี้กินกับข้าวสวย
มันบ่ได้ประหยัดดอก มันบ่มีเงินซื้อพี่น้อง
ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว แซ่บพี่น้อง ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว หาบ่มี
สับได้เคลียร์อยู่หั่นแหละ ยามใดสิได้กิน พุ้นน่ะ ว้าว สับได้เคลียร์อยู่หั่นแหละ ยามใดสิได้กิน พุ้นน่ะ ว้าว
มีแต่พากันกินซื่อ
ๆ อันนี้กินกับข้าวสวย
มันบ่ได้ประหยัดดอก มันบ่มีเงินซื้อพี่น้อง
ข้าวกับก๋วยเตี๋ยว ใครก็กินกับมาม่าอยู่เลยเนาะ
เงินไว้ถ้าเติมแต่โทรศัพท์ ข้าวบ่มีแนวกับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็กินนำกัน
อร่อย <laughs> เราห่ม เราหนาว เราใส่ผ้าขนหนู เราหนาวเด้อ อันเบิ่งเราสิซดคำใหญ่ๆ เด้อ เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อ เราแซ่บหลาย โอ้ย เขาก็ก๋วยเตี๋ยวคือกัน จากพ่อใหญ่แล้วข่อยก็สิกินบัดเทื่อนี้ พ่อใหญ่บ่กินลูกชิ้น ข้อยสิกินลูกชิ้นได้บัดเทื่อนี้ นี่เห็นบ่ ข้อยก็กินกับ
แซ่บพี่น้องแซ่บ
แซ่บ ทุกคนเนาะ เด้อกินข้าวก๋วยเตี๋ยวน้ำข่อยเด้อข่อยก็สิกินข้าว
เอาตอนไหนเนาะ ต้องไปกินผัก ตอนไหนเท่าไหร่ ต้องไปกินผัก
มากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว มื้อนี้ตะกี้พ่อแม่เฮาเพิ่นพากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยวแล้วพี่น้อง นะ
ครับ ข้าว บ่มีแนวกลับ ซื้อก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งก็กินนำกัน
ข้าวกับก๋วยเตี๋ยวพี่น้องเอ้ยนี่ เห็นบ่เนี่ยก๋วยเตี๋ยว พ่อใหญ่เรากินข้าวกับก๋วยเตี๋ยว เราพาห่ม อร่อย <laughs> เราห่มเราหนาวเราใส่ผ้าขนหนูเราหนาวเด้อเนี่ยเบิ่งเราสิสดคำใหญ่ๆเด้อเบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อเราแซ่บหลายโอ้ย
ไม่แต่พากันกินซื่อๆ